สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีหน้าที่ในการให้บริการประชาชนด้านการทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดิน ในแต่ละวันจะมีประชาชนมาใช้บริการที่สำนักงานที่ดินเป็นจำนวนมาก สำนักงานที่ดินได้มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย และเกิดความพึงพอใจจากการบริการของสำนักงานที่ดิน ส่วนหนึ่งในการบริการของสำนักงานที่ดิน คือการจัดให้มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะไว้สำหรับบริการประชาชน ห้องน้ำสำหรับบริการประชาชนของสำนักงานที่ดิน เป็นห้องน้ำที่ได้ก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานที่ดินได้จัดทำโครงการห้องน้ำสะอาด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและปรับปรุง ห้องน้ำสำหรับบริการประชาชนให้สะอาดและถูกสุขลักษณะ โดยได้มีการซ่อมแซมและเปลี่ยนสุขภัณฑ์ต่างๆ ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น มีการปรับปรุงห้องน้ำสำหรับผู้พิการ รวมทั้งจัดให้มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยได้นำเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มาพัฒนาให้บรรลุวัตถุประสงค์ใน สาม เรื่องคือ สะอาด เพียงพอ และปลอดภัยได้มาตรฐาน เรื่องความสะอาด ได้มีการกำหนดมาตรฐานความสะอาดของพื้น ผนัง เพดาน โถส้วม โถปัสสาวะ และสุขภัณฑ์ต้องไม่มีคราบสกปรก มีน้ำใช้ที่สะอาด เพียงพอ ไม่มีลูกน้ำยุง มีภาชนะกักเก็บน้ำ ขันตักน้ำ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้อย่างดี มีสบู่ล้างมือพร้อมใช้งานตลอดเวลา มีถังรองรับขยะแบบมีฝาปิด มีการระบายอากาศที่ดี ไม่มีกลิ่นเหม็น ได้มีการกำหนดให้มีการทำความสะอาดทุก สาม ชั่วโมง เช็ดทำความสะอาดสุขภัณฑ์ด้วยน้ำยาทำความสะอาดทุกวัน เพื่อให้สุขภัณฑ์ไม่มีคราบสกปรก ให้มีการขัดพื้นกระเบื้องและผนัง ด้วยน้ำยาทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อให้กระเบื้อง พื้นและผนังสะอาด ปราศจากคราบฝังแน่น และมีการเติมจุลินทรีย์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็น ทั้งนี้ตามแผนกิจกรรมที่กำหนดไว้ และได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ให้มีการตรวจสอบ และควบคุมให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ เรื่องความเพียงพอ สำนักงานที่ดินจัดให้มีห้องน้ำสำหรับบริการประชาชน โดยแยกเป็นห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ ซึ่งพร้อมใช้งานได้อย่างสะดวกตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ จัดให้มีส้วมนั่งราบ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งของประชาชนทั่วไป และผู้พิการ ให้สามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนั้นยังจัดให้มีกระจกแบบเต็มตัวไว้บริเวณห้องน้ำหญิงและชาย เพื่อไว้สำหรับสำรวจความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องน้ำ ในกรณีที่ห้องน้ำชำรุดไม่สามารถใช้งานได้ จะต้องเร่งแก้ไขให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ หรือถ้าเป็นปัญหาที่จำเป็นต้องให้ช่างผู้มีความสามารถเฉพาะทางมาดำเนินการ ต้องแจ้งช่างให้เข้าซ่อมโดยเร็วที่สุด และในวันที่มีประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก และห้องน้ำไม่เพียงพอ ได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนสามารถใช้ห้องน้ำในอาคารบริหารได้ด้วย เรื่องความปลอดภัย ห้องน้ำประชาชนของสำนักงานที่ดิน ตั้งอยู่ด้านข้างอาคารสำนักงาน ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ไม่อยู่ในที่เปลี่ยว มีการจัดทำฉากกั้นเป็นสัดส่วน มีป้ายสัญลักษณ์แยกห้องน้ำชายหญิง และห้องน้ำผู้พิการอย่างชัดเจน ประตูห้องน้ำทุกห้องอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้อย่างปลอดภัย มีแสงสว่างที่เพียงพอสามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ มีการติดป้ายสัญลักษณ์แจ้งเตือนในจุดที่อาจจะเป็นอันตราย และทำการติดตั้งปุ่มขอความช่วยเหลือ ในรูปแบบของสัญญาณเสียงและแสงภายในห้องน้ำผู้พิการ เมื่อมีการกดปุ่มขอความช่วยเหลือ จะส่งสัญญาณไปที่ฝ่ายอำนวยการ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้สามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที เพื่อเป็นการรักษามาตรฐาน การบริการห้องน้ำสะอาด สำนักงานที่ดินได้จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการห้องน้ำของสำนักงานที่ดิน ในรูปแบบกระดาษและรูปแบบ คิว อาร์ Code พร้อมทั้งจัดให้มีระบบการแจ้งปัญหาการใช้ห้องน้ำ โดยการแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ และกริ่งสำหรับกดเรียกเจ้าหน้าที่ เมื่อไม่ได้รับความสะดวก เช่น น้ำไม่ไหล กระดาษชำระหมด สบู่หมด หรือห้องน้ำชำรุดบกพร่อง เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าแก้ไขปัญหาทันที นอกจากการดำเนินการตามมาตรฐานทั้งสามเรื่องแล้ว สำนักงานที่ดินยังได้มีการสอดแทรกสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานบริการไว้ในบริเวณห้องน้ำประชาชน โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์แนะนำการบริการ การเข้าถึงการบริการในรูปแบบต่างๆ การให้ความรู้เกี่ยวกับงานบริการของสำนักงานที่ดิน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ประชาชนที่มาใช้บริการ และเพื่อให้ห้องน้ำประชาชนเป็นห้องน้ำที่สวยงามน่าใช้ และเกิดความประทับใจ สำนักงานที่ดินได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณห้องน้ำประชาชน โดยการจัดให้มีไม้ดอก ไม้ประดับ ตลอดทางเดินเข้าห้องน้ำ จัดวางกระถางต้นไม้ไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อเพิ่มความสดชื่น และจัดสวนหย่อมด้านหน้า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความสดชื่น สวยงาม เกิดความประทับใจสำหรับผู้มาใช้บริการห้องน้ำของสำนักงานที่ดิน ผลสำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่มาใช้ห้องน้ำของสำนักงานที่ดิน มีความพอใจในภาพรวมมากกว่าร้อยละเก้าสิบ